職場でよく使われている日本語を教えたいと思います。วันนี้นะคะเซนเซมี 3 คำฮิตนะคะที่ใช้บ่อยในบริษัทญี่ปุ่นมาฝากกันค่ะ มาดูกันที่คำแรกค่ะ คำแรกคือคำว่า お疲れ様です お疲れ様です หรือ お疲れ様でした お疲れ様でした นะคะคำนี้นะคะก็จะแปลว่าขอบคุณสำหรับความเหน็ดเหนื่อยนะคะ ขอบคุณสำหรับความเหน็ดเหนื่อยนะคะ ก็จะใช้ในการทักทายเวลาเลิกงานนะคะ อย่างเช่นเวลาเลิกงานแล้วเราเดินผ่านใครในบริษัทนะคะ อาจจะเป็นการเดินผ่านคนที่เรารู้จัก หรือคนที่เราไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว แต่ว่าเป็นคนในบริษัทก็สามารถใช้ได้นะคะ お疲れ様でした นะคะ นอกจากนี้นะคะคำว่า お疲れ様です お疲れ様でした นะคะ ก็สามารถใช้ในกรณีที่เราทำงานเสร็จโปรเจกต์อะไรบางอย่างนะคะ ก็สามารถใช้คำนี้ในการทักทายนะคะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจนะคะ เพื่อนร่วมงานได้เช่นเดียวกันอย่างเช่นว่าเราไปตอบมาตรการแก้ไขปัญหา NG ที่บริษัทลูกค้านะคะ ซึ่งคนญี่ปุ่นไปด้วยนะคะ แล้วนะคะหลังจากที่เรารายงานปัญหาเสร็จนะคะ ประชุมกับลูกค้าเสร็จนะคะ เราก็หันมาคุยกับคนญี่ปุ่นบริษัทเราว่า お疲れ様です お疲れ様でした ขอบคุณสำหรับความเหน็ดเหนื่อยค่ะ ขอบคุณสำหรับความเหน็ดเหนื่อยครับ มาดูกันคำที่ 2 นะคะคำที่ 2 คือคำว่า よろしくお願いします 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 คำนี้นะคะน่าจะได้ยินกันบ่อยเนาะเพราะว่าเป็นคำที่ใช้ในการฝากเนื้อฝากตัวนั่นเองนะคะ หลังจากที่เรามีการแนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะแนะนำตัวเสร็จก็จะมีการฝากเนื้อฝากตัว ซึ่งตอนที่เราฝากเนื้อฝากตัวเราจะใช้คำว่า よろしくお願いします よろしくお願いします นะคะ แต่นะคะไอ้คำว่า よろしくお願いします よろしくお願いします คำนี้นะคะ นอกจากจะใช้ในการฝากเนื้อฝากตัวแล้วนะคะ ก็ยังสามารถใช้ในการขอร้องหรือว่าไหว้วานนะคะ ให้ใครทำอะไรให้ ก็สามารถใช้ประโยคนี้ได้นะคะ มันจะแปลว่ารบกวนด้วยนะคะ รบกวนด้วยนะครับ ก็ได้ค่ะ แต่เราสามารถพูดสั้นๆได้ค่ะว่า お願いします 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 นะคะ อย่างเช่นเพื่อนร่วมงานกำลังจะเดินไปถ่ายเอกสาร แล้วเราก็จะฝากไปด้วย 1 แผ่นอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากเพื่อนร่วมงานตอบรับโอเคคำไหว้วานของเราแล้ว เราก็พูดคำนี้ค่ะ お願いします お願いします นะคะ รบกวนด้วยนะคะ รบกวนด้วยนะครับคำนี้นะคะก็จะใช้ได้หลายกรณีมากเลยนะคะ สามารถใช้ในกรณีที่เราขอบางอย่างได้ ขอยืมขอให้เขาหยิบของให้เนี่ยค่ะ ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน หรือในกรณีที่เราต้องการจะรบกวนให้คนญี่ปุ่นเซ็นเอกสารให้นะคะ เราก็สามารถใช้รูปนี้ได้นะคะ โดยจะใช้คำนามตามด้วยคำช่วยโอ ตามด้วย お願いしますนามตามด้วยคำช่วยโอตามด้วยโอเนไกชิมัสนะคะ ถ้าเราจะขอให้เพื่อนหยิบปากกาให้นะคะ เราก็พูดไปเลยว่าペンをお願いしますペンをお願いしますペンをお願いしますคำว่าペンペンแปลว่าปากกาเป็นคำนามเนาะペンをお願いしますขอปากกาหน่อยค่ะ ขอปากกาหน่อยครับ หรือถ้าเราต้องการที่จะพูดให้สุภาพมากขึ้นนะคะ หรือเป็นการให้เกียรติคู่สนทนามากยิ่งขึ้น อย่างเช่น พูดกับลูกค้านะคะ เราก็สามารถที่จะพูดอีกคำหนึ่งได้ค่ะ พูดว่าお願いいたしますお願いいたしますお願いいたしますอย่างเช่น เราไปไหว้วานให้ลูกค้าทำอะไรให้นะคะ อย่างเช่น บริษัทญี่ปุ่นอะถ้าเป็นในกระบวนการผลิตนะคะ เขาต้องใส่รองเท้า safety นะคะ เพราะว่าเขาเน้นในความปลอดภัยมากนะคะ แต่เราลืมเอารองเท้า safety ไปนะคะ เราก็จะขอยืมนะคะ เราก็จะพูดว่าすみません安全靴を忘れてしまいましたขอโทษนะคะ ลืมรองเท้า safety นะคะ借りてもよろしいですか借りてもよろしいですかขอยืมได้ไหมคะ ขอยืมได้ไหมครับ หลังจากที่ทางลูกค้าตอบโอเคนะคะ ว่าขอยืมได้นะคะ เราก็พูดคำนี้ค่ะお願いいたしますお願いいたしますแปลว่ารบกวนด้วยนะคะ รบกวนด้วยนะครับ ซึ่งไอ้คำว่าお願いいたしますนะคะ ก็จะสุภาพมากกว่านั่นเอง ส่วนใหญ่จะใช้ในเชิงธุรกิจหรือว่าใช้พูดกับลูกค้านั่นเองค่ะ มาดูคำที่ 3 กันนะคะคำที่ 3 คือคำว่า申し訳ございません申し訳ございません申し訳ございませんคำนี้นะคะก็จะแปลว่าขอโทษนะคะ ถ้าใครที่เคยติดตามคลิปก่อนๆนะคะเซนเซก็เคยอธิบายว่าการกล่าวคำขอโทษในภาษาญี่ปุ่น สามารถพูดได้ว่าすみませんกับごめんなさいใช่ไหมคะ แต่นะคะสองคำนั้นก็สามารถใช้ได้ปกติค่ะ ก็สุภาพปกติเลย แต่คำนี้นะคะส่วนใหญ่จะใช้ในเชิงธุรกิจนะคะ หรือใช้ในกรณีที่เราทำอะไรผิดจริง ๆ แล้วเราอยากจะต้องการจะขอโทษนะคะ เราก็จะใช้ประโยคนี้ค่ะ申し訳ございません申し訳ございませんก็จะเป็นประโยคที่สุภาพมากกว่าごめんなさいนั่นเองนะคะ ก็เป็นการยกย่องนะคะ ให้เกียรติคู่สนทนาด้วยนะคะ วันนี้ก็มีภาษาญี่ปุ่นน่ารู้มาฝากเพียงเท่านี้นะคะ และสำหรับใครนะคะที่ทำงานอยู่ที่บริษัทญี่ปุ่น แต่ยังพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้สำหรับใครที่คิดว่าตัวเองทำงานดีทำงานเก่ง แต่ว่ายังปังไม่เต็มที่เพราะว่าพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้นะคะ ตอนนี้เซนเซก็มีคอร์สออนไลน์มาแนะนำค่ะ ชื่อคอร์ส Japanese for Boss หรือภาษาญี่ปุ่นสำหรับหัวหน้าค่ะ ซึ่งในคอร์สนี้นะคะก็จะมีประโยคนะคะที่ใช้พูดคุยในสถานการณ์ต่างๆ ในบริษัท แล้วก็มีคำศัพท์พร้อมคำอ่านให้ ดังนั้นใครที่ไม่มีพื้นฐานภาษาญี่ปุ่นก็สามารถเรียนได้เช่นเดียวกัน ในคอร์สนี้นะคะ นอกจากจะมีสถานการณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการทำงานแล้วนะคะ ก็ยังมีประโยคญี่ปุ่นเชิงมารยาทนะคะ ที่คุณควรรู้ให้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ